สวัสดีอืมโอเคอ่ะ
สวัสดีค่ะ <laughs> มาปุ๊บก็ชนกันแล้ว
<laughs>
กอล์ฟก่อนมา
สวัสดีครับชื่อกอล์ฟนะครับ
สวัสดีครับพายครับผม
เรื่องเรามาจากเรื่องอะไรแล้วก็ character ในเรื่องเล่าให้ฟังนิดนึง
ได้ครับ มาจาก Forever You นะครับ
รับบทเป็นใครฮะ
รับบทเป็น เดือนหนาวครับผม character ก็จะเป็นคนร่าเริงครับผมแล้วก็ติดเกมครับผม
แค่ติดเกมเหรอ
ติดเกม
ติดเราด้วยเปล่า ขอชงเองก่อนชงเองก่อน
เป็นเกมดิเดี๋ยวติด
ชงเองก่อน
<laughs>
สวัสดีครับผมพายครับผมก็รับบทเป็น ชื่ออะไรนะอ๋อไทเกอร์ไทเกอร์
ไทเกอร์ <laughs>
คือจำเป็นพี่เสือเพราะว่าเพื่อนชอบเรียกเสือในเรื่องใช่ครับ
อ่า ใช่
character ของไทเกอร์เนี่ยก็จะเป็นไอ้หนุ่มโคตรหล่อโคตรเท่โคตรอะไรเอ๊ะ
อื มแล้วเป็นเสือหรือเปล่า
แล้วเราเป็นเหยื่อปะล่ะ
เฮ้ย ก็ได้
ในเรื่องเราเล่นเป็นเพื่อนใครอ่ะ
เนี่ย
ผมเล่นเป็นเพื่อนของพี่บาสครับเป็นน็อต เฮ้ยผมเป็นวิศวะอะดิ
<laughs>
แล้วเราวิบาสได้ปะ
นี่เป็นหมอแล้วก็อันนี้เป็นหรือว่าวิศวะทั้งคู่
วิศวะทั้งคู่ครับใช่
ครับผม
เป็นเพื่อนบาสทั้งคู่เลยปะคะ
ครับเป็นเพื่อนน็อตใช่ป่ะน็อต
ใช่ครับใช่ใช่ น็อตใช่น็อต
ในเรื่อง
สำหรับเรื่องนี้เราสองคนเป็นคู่กันไหม
เฮ้ย
เออ
มาขั้นนี้แล้ว
หรือว่าเป็นแบบ
มาขั้นนี้ละเป็น roommate กันแล้วกันนะเป็น roommate เป็น roommate กัน
เป็น เป็น roommate ครับผมเป็นเพื่อนเป็น roommate
เรามาสร้างสีสันอะไรในกับเรื่องนี้บ้างไหนเล่าลูก
ก็อาจจะสร้าง
เขาเรียกว่าไงอะเรื่องมันบอกว่าเป็น น้ำจิ้มหวานๆแล้วกันน้ำจิ้มหวานๆให้กับเรื่องเพราะว่า
อ่าน้ำจิ้มน้ำจิ้ม
เราเนี่ยค่อนข้างที่จะคลั่งรักแม่พ่อหนุ่มคนนี้ที่สุดเลย
<laughs>
ใช่ใช่
แสดงว่าคือเรื่องนี้เรามาสายข้างรัก
คลั่งรักครับคลั่งรัก
เตรียมเป็นหนุ่มข้างรักแล้ว
จริงๆเรื่องหน้าก็เตรียมนะ
อ่า
อ่า อุ้ยอันนี้ชงไม่ได้อ่ะอุ้ยเราต้องตอบยังไงอ่ะบ้าบอนะ
เฮ้ยไปไม่ถูกเลยนะ
ก็ค่อนข้างที่จะ เออ
ค่อนข้างที่จะกุ๊กกิ๊กนิดนึงครับผม
<laughs> ก็ติดกันอยู่ใช่ไหมใช่ไหม
เอ้ย
ก็คือในเรื่องนี้แบบมี part ของเรานิดๆหน่อยๆเพื่อปูทางไปอีกเรื่อง
นิดหน่อยครับ ใช่ครับ
อีกเรื่องหนึ่งใช่ครับใช่
ถามนี้ได้ไหม
ได้ครับ
มาได้ครับได้
เขตเคียงดาว
อุ้ย
อ่า <laughs> ใช่ครับผม
ใช่ครับใช่ใช่ อุ้ย อันนี้บอกได้แค่ไหนดีกว่า
<laughs> เออก็บอกได้เลย
อันนี้บอกได้เนาะใช่ใช่
บอกได้แล้วครับ
พูดได้เท่าไหร่เท่านั้น
อือฮึ
ครับก็ในเขตเคียงดาวนะครับพายเล่นเป็นขอบเขตครับผมเป็นพระเอกครับ
ครับผม แหม
ได้พูดได้เต็มปากแล้วพูดได้เต็มปาก
ผม เล่นเป็นเคียงดาวครับผม
เป็นใครครับ เป็นใครเป็นใคร
เป็น
เป็นแฟนผมครับใช่
เป็น <laughs> เป็นคนของขอบเขต
เป็นแฟนกันแล้ว
ชงหรือเปล่า
<laughs>
เป็นแฟนกันหรือยังอ่ะถ้าเกิดตามเนื้อเรื่องน่ะมันจะยังก่อน
อ่า อือฮึ
ถ้านอกเรื่อง
ถ้านอกเรื่อง
อืม
อุบไว้ก่อนอุบไว้ก่อนอุบไว้ก่อนเอาละคราวนี้ตอบยากด้วย <laughs> อย่ามาเป็นร้อยไม้นะครับตอบอย่างนี้
เป็นเอ้ย เอ้ยไม่ตอบก็ได้นะ <laughs>
ในเรื่องนั้น บอก character นิดนึงเนาะในเรื่องยังไงบ้างเรื่องที่เราเป็นตัวหลัก
อ่า
เอาของเราก่อนไหมเอาเราก่อนนะโอเคครับก็ ขอบเขตนะครับก็จะเป็นคนที่ มีสังคมในบ้านที่แบบว่ามีปัญหาครอบครัว
อือฮึ
ค่อนข้างเยอะเลยเพราะว่า
ใช่
เหมือนเป็นครอบครัวคนจีนครับแล้วเขาแบบว่าไม่ค่อยจะเปิดรับเรื่องทางนั้นเท่าไหร่ใช่แต่พอแบบว่าแต่เรามั่นใจแล้วว่าเราอะชอบคนนี้เพราะว่าพอเราอยู่กับเขาเนี่ยเราก็สบายใจแบบอยู่ได้สบายใจมากๆเลยใช่ครับใช่
อืม ครับ
จนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยเราก็จะ มีเหตุผลที่ทำให้เราเนี่ยสองคนเนี่ยแยกจากกันนะครับแยกจากกัน
ใช่
แต่เราก็กลับมาเจอกัน
อ่าแต่ว่า
แต่กลับมาเจอกันเพราะอะไรก็
คอยติดตามดูครับผม
แล้วตอนนี้ล่ะ
character เคียงดาวนะครับปกติก็ บ้านเคียงดาวเป็นคนที่มีปัญหา ที่บ้านครับผม
มีปัญหาที่บ้านเหรอ
ใช่ครับมีปัญหาที่บ้านเรื่องแบบพ่อแม่ แล้วก็ปกติเคียงดาวจะเป็นคนที่ร่าเริงใช่ครับแล้วก็ เคียงดาว เป็นคนที่ชอบอยู่คนเดียวใช่ติดจะแบบว่าอยู่กับตัวเอง แล้ววันหนึ่งแบบตอนเคียงดาวโตเคียงดาวก็เหมือนเจอปัญหาชีวิต เพราะว่าปัญหาชีวิตก็มาจากคนนี้แหละครับแล้วก็จากครอบครัวด้วยทำ
มาสร้างปัญหาให้เรา
ใช่ครับไม่ใช่ปัญหา
ปัญหาหัวใจ
ปัญหาหัวใจครับผม
แต่มีคำถามนิดนึงที่บอกว่าชอบอยู่คนเดียวเนี่ย คือชอบอยู่คนเดียวหรือชอบอยู่คนเดียว
เดี๋ยวให้ร้อง
ชอบ <laughs> ชอบอยู่คนเดียว
บอกเลยว่างานนี้ง่ายไม่ต้องชงผมชงกันเอง
เออ อ่า
เขาเลิกกับตันพายแล้วนะครับ
นี่คือเจอกัน
ใช่ที่เหลือ
เรื่องแรกหรือเปล่าคะ
เกียรติเคียงดาวเป็นเรื่องแรกครับที่มาเจอกันใช่
เรื่อง ครับผม
แต่ว่ารู้จักกันอยู่แล้ว
ครับผม ก็มารู้จักกัน
เพิ่งมารู้จักกันครับ
เพิ่งมารู้จักกันครับแต่ว่าเคย
บ้าน
ผ่านมาเจอกันหลายรอบอยู่เหมือนกันแล้วใช่
อืมเคย แบบโฉบเจอกันหน่อย
แต่เหมือนรู้จักกันมานานมาก
แต่เหมือน
<laughs>
ไม่แต่เหมือนจีบหนักมาก
เออ
เออ
เอ้ย
เหมือนจีบหนักมาก
ก็
ไม่หุบยิ้มเลยนะ
ไม่นะ ก็ไม่นะก็ไม่นะ
<laughs> เออ
เออหรือเปล่าหรือเปล่าหมายถึงว่าความสนิทสนมอะไร
เอาจริงก็สนิทแหละครับเพราะว่าด้วยช่วงอายุมันต่างกันแค่ปีเดียวด้วยใช่ครับ
อืม ใช่ครับ
ใครเป็นพี่คะ
ผมเป็นพี่ครับผมเป็นพี่
เป็นพี่ปีหนึ่งครับ
หนึ่งปีฮะ
แต่นิสัยไม่เป็นพี่น้องเป็นเพื่อนกัน
เป็นเพื่อนครับผม
เป็นเพื่อนครับเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนครับเป็นเพื่อน เพื่อนเพื่อนเพื่อนครับเพื่อนเพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อนเพื่อน
<laughs> เพื่อนเพื่อนเพื่อนครับ
เออเพื่อน
อันนี้คือเรามาแบบรับบทที่การอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะนานแค่ไหนอะคะ
อืมประมาณ
ที่อยู่ด้วยกันก็ประมาณ8 เดือนเนาะ
8 เดือนได้แล้วครับ
ใช่8 เดือน
เยอะอยู่เนาะ
ครับ
ครับผม
แสดงว่าตอนนี้ก็คือรู้อกรู้ใจสบายมาก
สบายเลยครับ
ก็ค่อนข้างรู้ว่าเขาไม่ชอบอะไรบ้างดีกว่า
แค่ อ่า
ถ้าเขาไม่ชอบอะไรทำไหม
อะไรนะครับ
ถ้าเขาไม่ชอบอะไรเราทำไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
ถ้าที่ผมเห็นนะครับทำครับผม <laughs> อ่า
เกือบละเฮ้ยอะไร บ้าเราทำได้เหรอทำครับอ้าว
ทำ
หยอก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 
<laughs> ผมไม่ชอบอะไรทำหมด
เออเต็ม10เราให้คะแนนความรู้ใจกันเท่าไหร่คะ
เอา9อะครับ ตอนนี้ยังไม่มั่นใจว่า
อีกหนึ่งคะแนนหายไปไหน
ยังไม่ค่อยรู้ใจอะไร
เรื่องไหนที่เราอยากให้เขารู้แล้วเขายังไม่รู้
อืมพูดได้ปะ
แกชอบเรารู้ยัง
<laughs> ไม่
อันนี้รู้หรือยัง
เพิ่งรู้เนี่ย
เออโอเค
<laughs>
แกชอบเราเหรอเราชอบแกแกชอบเราเราชอบนายนายชอบเรา
เราอะ
เห็นไหมเออ
เราอะ
พูดพูดพูด <laughs> มาไม่จ่อแล้วมา
ชอบ เราอะ ไปต่อกันเอง
โอเคโอเคตามนั้น
เรื่องนี้ยังไงคะตอนนี้คือแผนมันมาอยู่ถึงขั้นไหนแล้ว
ถ้าตาม process ตอนนี้คือตัวละครทุกตัวครบแล้วครับใช่
ครับผมเรียบร้อยแล้ว
ก็ตอนนี้เหลือคำเวิร์กช็อปเนาะ
ใช่เหลือเวิร์กช็อป
ถ้าก็เหลือเวิร์กช็อปครับใช่ยังไงก็ได้ดูช่วงไม่ปีนี้ก็ต้นปีหน้า
ครับ
ประมาณนั้นครับประมาณนั้นครับ
แต่ว่าคือนอกจากไปเวิร์กช็อปอะไรกันเนี่ยพวกเรามีกิจกรรมอะไรร่วมกันบ้าง
อย่างไอยะไม่ใช่อย่าง
ก็
ก๊อฟเนี่ยก็จะ เลี้ยงหมาเนาะ
ใช่ <laughs> กิจกรรมรวบ
ใช่
เรื่องอะไรด้วยกันเหรอ
ไม่เราไปเล่นหมาเขามันน่ารัก
อ่า
ผมเป็นคนชอบสุนัขครับผมใช่ครับใช่
<laughs> อืม
บ้านเรามีหมาด้วยนะอะไรเงี้ยเหรอ
เนี่ยผมอยากเป็นหมาเลยอ่ะ <laughs> อิจฉาหมาตัวเองครับ
เห่าสิเพื่อน เห่าหน่อยสิเพื่อน แปลกๆแปลกๆ
คู่นี้มาแรงแล้วล่ะ
เห็นแล้วว่าคนไทยพูดไปเรื่อย
<laughs> เฮ้ย
เลี้ยงหมาพันธุ์อะไรคะ
<laughs> สุด
ไซบีเรียนครับผม
ๆหมาตัวใหญ่ด้วยประเด็น
<laughs> ไม่ตอนนี้ยังตัวเล็กอยู่กำลังโต
ตัวเล็กเท่าไหนตัวเล็กเท่าไหน เท่าไหนเท่าไหน
ตัวเท่านี้
เขาเลี้ยงหมายังไงคะเราถึงได้อยากเป็นหมา
<laughs> นะครับ
ขอดูวิธีเลี้ยงหมาหน่อย
วิธีเลี้ยงหมาแล้วครับ
เล่นเขาเล่นกับหมายังไงเราถึงอยากเป็นหมา
กุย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 
<laughs>
ดูชื่ออะไรหมา
ห้อง
น้องไซบีชื่ออะไรคะ
ชื่อจาเวียครับ
จาเวียจาเวีย
เราไปเล่นกับน้องหมาเขาบ่อยไหม
จริงๆก็ไม่ได้บ่อยขนาดนั้นนะครับ
อาทิตย์หนึ่งประมาณ4 วันได้ไหม
แปลกๆแล้วฮะ
<laughs>
แปลกๆอาจจะแปลกไปนิดนึง
แสดงว่าคือหาข้ออ้างไปบ้านเขาหรือเปล่าไปเล่นแบบน้องชื่ออะไรนะ
จาเวียครับ
จาวิทจาเวีย
จาเวีย
เออจาเวียก็จาเวีย
จาเวียจาวิทก็ได้
เออนึกว่าจาวิทเหมือนกัน
<laughs> เนี่ยชอบเรียกจาวิทแต่จริงๆแล้วชื่อจาเวียครับ เปลี่ยนชื่อให้หมาผม
ก็คือไปบ่อยจนน้องหมาไม่ได้แบบงอมเห่าแต่คนแปลกหน้าแล้ว
ไม่ผิดกลิ่นเลยน้องหมา
ไม่ละครับ
เอาละต้องเปลี่ยนคำใหม่ว่าเราไม่ได้ไปบ่อยละกัน
คือ เฮ้ย
<laughs> เราไม่ได้ไปบ่อย
ตอนนี้คื
อันนี้ก็ยิ่งแปลกๆก็ไป
อหมาคิดว่ามีเจ้าของอีกคนหนึ่งแล้วครับ
ใช่ซึ่งเป็น
<laughs>
ทางบ้านเขาที่เลี้ยงไม่เกี่ยวผม
อ่า
อ้าว
มาถึงขั้นนี้แล้วฝากคู่เราหน่อยดีกว่าความน่ารักของคู่เรามันเป็นยังไงบ้าง
ตัดออกตัดออก ก็จะเป็นคู่ที่ค่อนข้างที่จะมีความหยุ่มๆกันเล็กน้อยแต่แบบว่าหยุ่มด้วยความเอ็นดูอะไรอย่างนี้ใช่ครับใช่อุ่มด้วยความเอ็นดู
อืม อ่า ก็เล็กน้อยไม่รู้เล็กน้อยหรือเปล่า
ถามว่าเรื่องความน่ารักก็เป็นเรื่องแบบว่า ด้วยเพื่อนด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็มีเรื่องแบบคุยกันเยอะหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
ใช่ ค่อนข้างรู้ใจีกัน
ก็ม ความน่ารักแบบเป็น bro and friend ประมาณนั้นใช่ครับใช่ใช่
ใช่
อ่ะระหว่างนี้ก่อนที่ซีรีส์จะ on air เนาะสามารถติดตามเราสองคนได้ทางไหน
อืม
อ่ะก๊อปก่อนบ้าง
สามารถติดตามผมได้ทาง IG นะครับ IG X แล้วก็ อะไรอ่ะ IG X TikTok ครับผม
TikTok
กอล์ฟpasatorn ครับ GOLFPASATORN ครับ ทุกแพลตฟอร์มเลยนะชื่อเดียวกัน
โอเคสำหรับผมก็ครับก็ทุกแพลตฟอร์มเหมือนกันครับ pie_saran ครับ pie_saran ครับผม
แล้วก็ติดตามพวกเราได้ทาง
ใช่
Studio Wabi Sabi ด้วย
วาซาบิ ใช่ใช่ ขอบคุณมากคร
ขอบคุณครับ
ับ